สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราก็อยู่ในเกม Evil Nun part ที่ สี่กันแล้ว วันนี้ใครชอบเกมนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ทำคลิป ต่อไปด้วยนะ และอย่าลืม สมัครสมาชิก ในราคาสองร้อยบาทขึ้นไป เพื่อสนับสนุนคลิป ให้ผมซื้อโน้ตบุ๊ก มาเล่นเกมและมีคุณภาพต่อไปนะครับ ถ้าผมพูดไม่เหมือนเดิมก็ไม่ต้องอะไรนะครับเพราะว่า ผมพูดไว้เพื่อกบกบกดความ เดินกูเป็นผู้ติดตามเลยนะหืมมันแฟนคลับมาขอ ขอแต่งงานเลยไหมหืม มาขอลายเซ็นนะใจเย็นๆกูไม่ใช่คนดัง แหมมาคนเดียวซะด้วย คิดเลยว่ากูจะแต่งงานกับมึง ต้องอะไรล่ะครับ เพียงแค่นี้ เราก็สามารถทำได้ เพียงแค่เอาปลามานะครับ ทุกอย่างก็จะ สามารถผ่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตื้อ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  นะครับเฮ้ยมาว่ะ เอาว่ะถึงเวลาล่อแม่ชีแล้ว ตื่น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 แต่วันนี้เราจะไม่ล่อแม่ชีในห้องน้ำนะครับเราจะทำการล่อมาตรงนี้นะครับผม แม่ชีจะมาหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปของแม่ชี The Nun ในวันนี้ เขาจะสามารถผ่าน วิกฤตได้หรือไม่ และเราจะต้องเอาแม่ชีมาวางตรงนี้เออไม่ใช่ปลามาวางตรงนี้ และเราก็จะทำการจุกหนีแม่ชีต่อไป บอกเลยว่าแม่ชีไม่มีทางรู้แน่นอน เมื่อเราซ่อนอยู่ในล็อกเกอร์อย่างนี้ แม่ชีจะไม่มีทางรู้ว่าเราอยู่ในนี้นะครับ เราต้องทำการ ชิบหายแล้ว ผมว่าเนียนว่ะ ให้ให้สิบเต็มสิบเลยบอกเลย โอ้ยมึงรู้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ คือไม่รู้ก็บ้าแล้วจริงๆ คือไม่รู้ก็บ้าแล้วโอ้ยนะเทคนิคเมื่อกี้คือเป็นเทคนิคที่แบบว่า เตรียมหูฟังพังแน่เลยนะทุกคนนะผมก็ใส่หูฟังเหมือนกันผมก็ใส่หูฟังหูฟังผมจะแตกแล้วนะ หมายถึงว่ามันจะพังอยู่แล้วอ่ะเออ แตกแล้ววะ แปลกๆนะบอกตรง เปิดไปในห้องนี้ครับ เมื่อไหร่เราจะตามหาโจกศักดิ์สิทธิ์เจอสักทีอ่ะ ผมชักหัวร้อนแล้วเดี๋ยวก่อน หัวร้อนแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวร้อนเดี๋ยว <laughs> ปิดประตูไปเลยแล้วกันในไหนไหนเราก็ล่อแม่ชีไปแล้วนะครับ โอเคเราเอาน้ำมันมานะครับ เมื่อก่อนไม่มีให้นะไอ้น้ำมันเนี่ย จริงๆนะคือไม่มี แล้วมันมาได้ไงวะกูล่อปลามึงไปแล้วดิ มึงมาได้ยังไง โอ้ กูล่อปลามึงไปแล้วดิ โอ้ย โอ้ นี่กูไม่ถูกใจอย่างแรงเลย กูซ่าล่อปลาให้กับมึง แต่มึงยังมาตีกูได้อีกเหรอ เฮ้ย ไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลย แบบนี้มันไม่ถูกใจอย่างแรง บอกตรงๆเลยนะผมนี่ไม่ถูก ผมนี่ไม่ถูกชะตาจริง จริงๆ เนี่ยปลาก็ยังได้ยินเห็นปะ โอ้เวยโอ้เวย ผมว่าผมต้องรอ แม่ชีมา ตรงนี้ว่ะ ได้ไหม ผมว่าได้ นั่น <laughs> มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอาว่า เราทำการจุกนะทุกคน พร้อมนะ รอแม่ชีมาก่อนครับจังหวะนี้ เอาวะเอาวะเขาจะเลี้ยวไง เลี้ยวมาทางนี้วะ เอาแล้ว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  มาเปล่าเอามาวะ ไปกันทุกคนไป วิ่ง วิ่ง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 บอกเลยว่าแผนนี้ดีสุด เติ้ลเติ้ลเข้ามาเติ้ลเป็นกำลังใจกูด้วยโอ้ย ใครก็ได้เป็นกำลังใจกูทีนะครับ มีไก่มีอะไรเนทนะ อยู่กูก่อนนะครับ นี่นี่พูดมึงพูดกูเลยต้องตบปากตัวเองหรือเปล่า พี่ไม่ถือสากันใช่ไหมพี่จ๋า พี่ครับ อยู่กับผมก่อนนะ ขอร้อง อยู่เป็นเพื่อนกันเถอะ ก่อนหน้านี้ผมก็ไปเห็นพี่ชายเล่นเอาลาดมานะครับ พี่ชายนี่ผม ผมนึกผมนึกทีแรกอะตอนแรกๆอะนึกว่าพี่ชายเขาจะเต็มใจเล่นเอาลาดที่ไหนได้ โดนเพื่อนตนเองบังคับให้เล่น โอ้ ผมอุตส่าห์ดีใจนึกว่า พี่ชายเต็มใจเล่นเอาลาด โอ้ เราก็ดีใจ แบบดีใจโถ ที่ไหนได้ โดนเพื่อนบังคับให้เล่น ผมนี่ฮะเลย โธ่ โอเคนะครับเราได้จอกศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะต้องมาลุ้นกันนะครับว่าผมมีตามหาหัวแพะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมล่อแม่ชีไป ไปที่อื่นแล้ว และผมก็จะตามหาหัวแพะได้นั่นเองนะครับ สร้างพิธีกรรม บูชาซาตาน ผมนี่จ้องไปที่กระเป๋าด่วนเลย สายตาผมนี่จ้องกระเป๋า เพราะผมไม่อยากให้กระเป๋ามันหล่นมาเว้ย กระเป๋ามันแบบ ไม่ต้องเล่นกับผมสักวันเพราะมันเล่นกับผมไปแล้วในเอาลาด นะครับผมไม่ไว้ใจมันเด็ดขาด บอกเลยว่าตานี่ระแวงระแวง ระแวงหลังแวงหน้าระแวงหมดอะเออ โอเคเราได้กุญแจมาแล้วนะครับใส่ไปเลยพี่น้องนะครับใส่ผ้ามานะครับใส่ไปเลยนะครับ มีหรือเปล่าหัดล็อกเกอร์ไม่มีจ้าปิดไปเลยครับ ค่อยเข้ามาเปิดแล้วจ้าปิดไปด้วย โอเค ลงมาครับผม เดี๋ยวมาดูในห้องน้ำก็ในส่วนห้องน้ำกันนะครับว่ามีหรือเปล่านะ ผมว่ามันรอบนี้มันต้องมีแล้ว นี่ไง อยู่ หัวแพะ หัวแพะในตำนานเอาว่า แพะรับบาป เอาแพะมารับบาปนะครับ อืม ทำไมไม่ใช้หัวกระทิงวะ เออใช้ไปเลยหัวกระทิงอ่ะผมว่าหัวกระทิงน่าจะโหดกว่านะ <laughs> แล้วผมว่าหัวแพะมันมันหลอนเกินไปนะ อืม อันนี้เราต้องตามหารหัสล็อกเกอร์นะครับ เป็นรหัสที่แบบว่า จะมีก็มีกรรไกรซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ อันนี้น่าจะไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ตามหารหัสล็อกเกอร์กันก่อนดีกว่านะครับเผื่ออยู่ในนี้นะ ไม่มีจ้า แล้วก็ มีไหมไม่มี ไม่มี อันเนี้ยไม่มี งั้นที่เดียวที่จะมีก็คือ น่า โอเคเรียบร้อยครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว ผมว่าเกมในแม่ชีภาคที่แรกเนี่ย น่าจะเป็นการตั้ง ทัพระหว่างเกมไอศกรีม ภาคที่สามนะครับ ภาคที่สามหรือภาคที่สี่แหละเป็นการตั้งทัพกันนะครับ เพราะว่าในภาคไอศกรีมภาคที่สามเนี่ย มันเป็นอ่าการตั้งแคมป์ใช่ไหม และแม่ชีเขาก็เอา เอาสภาพโรงเรียนเนี่ยมาตั้งทัพนะครับ ซึ่ง ต้องเป็นสถานที่ ที่ทีเดียวแน่นอนนะครับ และความสัมพันธ์ของแม่ชีและ อ่าไอศครีมของหรือว่าตัวละครที่ชื่อล็อตนะครับ ต้องมีความสัมพันธ์ เหมือนแม่นะครับ แล้วผมก็ต้องล่อแม่ชีมา แม่ชีครับ ผมจะสร้างซาตานให้คุณแล้วคุณจะพอใจในสิ่งที่ผมตามหาไหมครับ พอใจแน่ แต่ฉันจะฆ่าแกก่อน ใจเย็นครับเจน แต่ก่อนที่จะฆ่ากันเรามาคุยกันก่อนได้ไหมครับไม่ได้ฉันจะฆ่าแก เรามาคุยกันก่อนเถอะ คุยเรื่องอะไรผมไม่สน คุยกันก่อนเถอะครับ นะผมอยาก ขอเบอร์คุณฉันไม่มีเบอร์ในโลกนี้ไม่มีเบอร์ แกฆ่าลูกชายฉัน แกยังมาทำอย่างนี้เหรอ ผมไม่ได้ฆ่าลูกชายคุณ ฉันนี่ต้องเป็นปีศาจ ฉันจะต้องมีเด็ก เรื่องทั้งหมดมันก็เกิดเพราะแก ไม่ใช่ผมครับ ไม่ได้เกิดเพราะผม นะ ใส่ไปเลยครับ โอเครอนะครับ รอแม่ชีมาครับ รอดไหม รอดไหมทุกคน รอดไหม ผมว่ารอดไหม ไม่ มาเปล่าวะ อ้าวหาย อย่าบอกนะกลับไปที่เดิมอ่ะ ถ้ากลับไปที่เดิมกูก็ต้องเอาปลาล่อดิโถ่เอ้ย งานไง แล้วกลับมา <coughs> ผมว่าผมต้องล่อมันแล้วว่ะ เอาว่า ทุกคนต้องไปหยิบปลา เออเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โห หยิบมาหยิบเออสวย สวยครับสวย อ่าแม่ชีอ่ะอ๋อมาแล้ว แล้วเราต้องวางปลาในห้องนั้นครับผม พร้อมทุกคน มันไม่มาเราต้องล่อมัน เอานะทุกคนพร้อมนะ พร้อมนะครับ เราจะ เข้าไป รอแม่ชีก่อนนะครับ แม่ชีจะมาหรือเปล่า อันนี้ต้องดูผลอีกทีหนึ่ง อันนี้น่าจะไปแล้ว ผมว่า ดูอีกรอบ ถึงแล้วแหละนั่นไงผมว่าน่านี่แค่ทางซ้ายใช่เลย เนี่ยล่อมาก่อนล่อมาก่อน ได้ป่ะ ได้ไหม จะรอสำเร็จหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เออบัตรหมายเลขโทรศัพท์ เอาวะ ได้บัตรหมายเลขโทรศัพท์มาแล้วครับทุกคน ผมได้มาแล้ว โอเคเข้าในห้องนี้ครับ แล้วก็ใส่ไปเลย ได้แล้วครับได้แล้ว โอเค คือเราต้องล่อแม่ชี มาด้านล่างกันก่อนนะครับ ว่าแต่ ผมมาเอาแฉลงนะครับ โอเค เปิดเรียบร้อยแล้วครับ โอเคผมว่ามาเอากุญแจกันก่อนดีกว่า ขึ้นสิ ว่าจะเป็นยังไง ออกมาแล้วจ้า ไงต่อจ๊ะ โอเคเปิดประตูครับ เราก็เอาแฉลงมาวางตรงนี้นะครับผม เผื่อต้องใช้การนะครับ เอาหูกุญแจมา เก็บเงินมาจ้าเป็นอ่ายี่สิบ แล้วก็เปิดเลย แล้วก็เปิดอีกห้องหนึ่ง โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็เอากุญแจวางไว้ตรงนี้นะครับอ้าว เอาไหม โอเควางไว้ตรงนี้แหละจะได้หาง่ายๆนะครับ ตอนนี้หน้าผมเหมือนคนเพิ่งตื่นเกียร์ทุกคน สงสัยต้องเล่นเกมหน่อยหรอมั้งผมว่า เล่นเกม Back four Blood เดี๋ยวไปถ่ายดีกว่านะครับ เพราะมันต้องไปถ่าย Back four Blood ไม่ก็ Left four Dead อะนะ เดี๋ยวผมเลิกสคริปต์หนึ่งแล้วก็ไปถ่ายดีกว่า อืม โอเค เปิดหนังสือก่อนครับ โอเคผมต้องการตุ๊กตาระเบิดนะครับ โอเค มาแล้วครับมาแล้ว เราต้องรอแม่ชีนะครับ รอแม่ชีเก็บผ้าเสร็จเรา เอา ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้ระเบิดเลยนะครับ คุณต้องช่วยเพื่อให้ตุ๊กตาไม่ระเบิด คุณต้องซ่อนหรือเปล่า เออ อ้าว เห็นแบบนี้ก็ซวยดิ อ่ะงั้นวางไว้นี่เลยอ่ะ โทรเรียกอีกรอบได้ปะ ผมว่าโทรได้ แม่ชีเขาลืมอยู่แล้วใช่ไหม โทรอีกรอบครับ <laughs> เพิ่งไปเมื่อกี้แม่ชีมาอีกแก มายังวะ ขึ้นมาแล้ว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  ซ่อนซ่อนซ่อน พร้อมไหมทุกคน พร้อมนะ หนึ่ง สอง เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เฮ้ย อย่าเพิ่งไป เออ <laughs> ระเบิดบนรถนี้ซะเลย โอ้โห แล้วรถไฟไหม้ดำเป็นตะโกเลย โอ้สุดยอด เออ แต่รถไม่พังเว้ย <laughs> ดำเคลือบไป ด้านหลังประตูนี่คือแบบ นี่เหมือนเดิมอยู่เลย โอเคแล้วแฉลงมาแล้วครับ แฉลงพิฆาต ที่สามารถตีได้ทุกอย่าง เราจะต้องเอาวางไว้ตรงนี้ นะครับ โอเคแค่นี้เราก็พาแม่ชีได้แล้วครับ รอมาครับ รอมาครับรอมารอมา รอมาทุกคน มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว อ้าว มึงสนใจปลามากกว่าคนนึงเลย แบบนี้มันไม่ได้นะเฮ้ย สนใจกูหน่อย เร็ว เออสนใจกูหน่อยครับ สนใจกูหน่อย เออเร็ว สนใจกูหน่อยครับ เอาวะ เออ เอาวะเอาวะ เราต้องเอาปลาทุกคน ต้องเอาปลามาให้ได้ นี่ มาครับ มามาแล้ว เอาวะ โล่สำเร็จ <laughs> รหัสอะไร สองหนึ่งห้าเก้านะครับ ใช่เลขหวยใบนี้หรือเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไปในเกม The Nun นี้ แต่เลขหวยนี้ไม่ใช่เลขประกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อนะครับ เราจะมาใส่เลขกันนะครับทุกคน สอง หนึ่ง ห้า สี่ เย้ แค่นี้ก็ได้ชิ้นส่วนครบกันแล้วนะครับ ชิ้นส่วนครบแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องพลาดสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับ โอเค ใส่ไปเลย แล้วก็ปิดไปทุกคน ผมว่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะ ผมสมควรแล้วมากนะใส่หน้ากากไปดีกว่านะคน โอเคเรียบร้อย ต้องตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วเหรอ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้ชิ้นส่วนทั้งหมดแล้ว เราต้องตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์เพื่อเพิ่มพลังงานหน้ากาก เพิ่มพลังงานหน้ากาก เพิ่มทำไมนี่ โอเคเราต้องเอาชาแรงไปด้วยนะครับเผื่อไว้งัดหัวแม่ชีได้นะครับผม เราต้องพาแม่ชีไปด้วยนะครับพาแม่ชีไปเดินเล่นนะครับทุกคน ว่าผมต้องเอาปลา ไว้ที่ไหนสักแห่ง ปลาล่อไว้นี่ได้ไหม มันคงไม่ตีเด็กๆใช่ไหมครับ อันนี้ผมเคยลองดู แต่ถ้ามันตีแล้วก็ผมอาจจะซวยต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โห มาแต่ไหนแต่ไกล รู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่ เหลือเวลาอีกสองนาทีทุกคน คลิปนี้ยี่สิบหก นาทียี่สิบสองนะ ยี่สิบสองวิได้นะ โอเคนะครับ เราเปิด อ่าประตูดีกว่านะครับ เป็นเพลงที่มัน มันสุดๆแล้วนะ <laughs> วางไว้นี่อ่ะ เราต้องตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ จอกศักดิ์สิทธิ์ของยักษ์เนี่ย จะเล่นนี่แหละ นั่นไง จอกมา เมื่อได้จอกมาแล้วเราก็จะสามารถเพิ่มพลังงานให้แก่ข้าได้ครับ โอเคเอาแฉลงมานะครับทุกคน ทีนี้ก็เปิดตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ปิดไปนะครับ เราใส่ตรงนี้ไปแล้วก็ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นพลังงาน ให้แก่เรานั่นเองนะครับ ผมว่าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าจะสนุกกันใน part หน้านะครับ part หน้าเราก็จะมาจบทุกๆอย่างกันแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันทุกคลิปเนี่ยก็ขอบคุณมากจากใจนะครับ สวัสดีเจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกัน part หน้านะ